เก็บพริกไปกินข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีเมนูเผ็ดๆนะคะ ก็เอาพริกไปกินข้าวนี่ <laughs> พริกอันนี้คือเขาขนาดไซส์เขาประมาณนี้นะคะ เผ็ดนะคะเนี่ย เล็กๆเนี่ยเผ็ด เขามีเยอะนะคะ เล็กๆใหญ่ๆก็เก็บไปเลยนี่นะคะ แม่เจเจลืมชื่อนะคะ ว่าเขาคือพริกอะไรแต่รู้แค่ว่าอร่อยนะคะ หอมกลิ่นเขาหอมเผ็ดแต่ว่าหอม เดี๋ยวแม่เจจะหามาแปะไปให้นะคะเนี่ยเอาประมาณนี้ก็พอ แล้วก็เอานี้ไปด้วยนะคะ สักสามลูก นี่ ได้พริกไปกินข้าวแล้วจ้า สวนก็รื้อหมดแล้วนะคะนี่ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ ตรงนี้ก็มะเขือเทศ แต่ว่ารื้อหมดแล้ว กินข้าวกันจ้า นี่นะคะ นี่ก็เป็นอาหารของแม่สามี เป็นซุปอะไรสักอย่างนะคะ เป็นเนื้อ ก็นี่เป็นของแม่เจเจ เพราะว่าทำพร้อมกันนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามันจะดูว้าวุ่น มาอีกแล้วจ้า อันนี้เป็นเมนูที่เราจะกินวันนี้นะคะ ที่แม่เจให้ดูต้นคลิปก็คือซุปของแม่ย่ากับผัดเปรี้ยวหวานไก่ของแม่เจเจนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแม่ย่าซื้อมาให้อีกแล้วนะคะ คาดว่าจะไม่รู้จะได้กินไหมนะคะ ความอยากอยากอยู่แต่ว่า <laughs> ของกินมันมีเยอะนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นซุปปลานะคะ แม่เจชอบกินแม่ย่าก็ทำให้ ก็อันนี้พริกที่เราเพิ่งไปเก็บมา แล้วก็มีองุ่นนะคะ ของว่างเราวันนี้ มา เริ่มได้ บีบมะนาวก่อน ซุปอันนี้ต้อง โอ้ ลืมอันนี้นะคะ น้ำพริกแมงดาของเรา เดี๋ยว เพิ่งนึกได้ว่ามีน้ำพริกนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็กินพริกกับน้ำพริกก็ได้ เพราะว่าน้ำพริกอันนี้ไม่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ ตัดไว้อย่างนี้ก็ได้ กินกับแตงกวานะคะ แตงกวามาไว้นี่ เริ่มได้ อันนี้ต้องเปรี้ยวๆ ถึงจะแซ่บนะจ๊ะ ซุป ซุปปลา ตอนไม่เติมมะนาวก็จะเหมือน <coughs> ต้มปลาในน้ำผักน้ำมะเขือเทศนะคะ <laughs> จะเป็นไม่ค่อยมีรสชาติ เติมมะนาวแล้วเหมือนแกงส้ม <laughs> พริก หอม หายไปสองสามวัน ขอโทษขออภัยนะคะที่หายไปสองสามวัน เนื่องจากซ่อมห้องครัว ซ่อมครัวข้างนอกนะคะทุกคน ครัวข้างนอกพัง เพราะมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายนะคะ เพราะว่ามีคนมาทำมี ก็เหมือนเหมือนเราก่อสร้างซ่อมแซมบ้านนะคะ มันจะวุ่นวาย คนเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกนะคะ แม่เจเจก็ต้องช่วยเขาด้วย บางครั้งก็ต้องช่วยหยิบจับอันโน้นอันนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลาทำคลิป <laughs> กับข้าวก็ทำในบ้าน ไม่ชอบให้มีกลิ่นกับข้าวในบ้านนะคะ ก็เลยไม่รอ พอดีว่าลุงของสามี อ๋อไม่ใช่ อืม จะว่าลุง เขาเป็นคุณลุงเนี่ยเป็นพี่ชายของคุณของแม่ย่านะคะ เป็นพี่ชายของแม่ย่า แต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมแบบว่า Godfather Godmother อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเหมือนพ่อทูนหัวแม่ทูนหัว ถ้าแบบอย่างสมมุติว่า แม่เจมีลูกอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแบบ ญาติหรือว่ามีเพื่อนของสามีอย่างเงี้ยรับรับแบบว่าโอเคถ้าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือว่า บางทีถ้าลูกของเราอยากอยากให้เขาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เหมือนรับเป็นลูกเหมือนรับเป็นลูกนะคะเหมือนแบบ ไม่ว่าพ่อแม่จะยังอยู่หรือว่าพ่อแม่ไม่อยู่ก็คือเขาคือพ่อแม่อีกคนประมาณนั้นนะคะตามตามความเข้าใจไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นแบบไหนนะคะถ้าใครทราบก็ อธิบายไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ จะขอบคุณมากค่ะเพราะว่ามันก็เป็นความรู้นะคะเพราะว่าแม่เจก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน เนื้อปลา แม่เจไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรนะคะเพราะว่ามาแต่เนื้อไม่เจอตัว หอมๆมันๆ เป็นพุงปลา <laughs> ยังเขียวๆยังเขียวๆยังอ่อนๆ กำลังหอมนะคะแต่ว่าไม่เผ็ดมาก ถ้าเขาแดงเขาจะเผ็ดมาก อันนี้คือข้าวเย็นนะคะทุกคน ที่ไทยก็น่าจะกำลัง กินข้าวเช้ากันอยู่ มาเด้อนะคะ <laughs> สามีไปรับลูกๆโอ้ ไปรับลูก กับหลานรับเจเจกับหลานนะคะ ว่าจะรอก็ไม่รอหิวแล้วกินก่อนเลยจ้ะ <laughs> มันฝรั่ง อืม กินไก่ก่อน ฉีกเอาปีกนิดนึงนะคะ <laughs> วะ หลุดมาแต่กระดูก ไก่นุ่มมาก อืม อืม อร่อย <laughs> เนื้อเยอะ <coughs> อืม อิ่มข้าวแล้วนะคะ เหลือนิดนึง ห้าคำได้ <laughs> แต่อิ่ม ไม่สันทัดกินเนื้อสัตว์กับข้าวเยอะๆนะคะ ถ้ากินแบบไก่ย่างหมูปิ้งกับส้มตำอย่างเงี้ยได้อยู่ <coughs> จะกินซุปปลานะคะ อืม อะไรน่าจะมีคนอรสผัก คนอรสผักนะคะ อืม เนื้อปลา มันจะเป็นพุงปลา แม่เจให้ดูนะคะ เนี่ย มาแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร ชื่อก็เป็นชื่อแบบ ที่เขาเขียนไว้เป็นชื่อแบบเม็กซิกันนะคะ แม่เจก็จำไม่ได้ <laughs> ไม่เคยจำอะไรได้ อืม ชิ้นสุดท้าย มันๆพุงปลา ชอบกินปลา ชอบกินซีฟู้ดนะคะ อืม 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 น้ำเปล่านะคะ เพราะว่า พอมีคนเข้าออกเข้าออกทั้งวัน แล้วก็กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้ <laughs> แก้วไม่รู้หายไปไหนหมดแม่เจหาไม่เจอนะคะ จะเทน้ำผลไม้ใส่ก็กลัวมันจะกินไม่หมดนะคะ แก้วขนาดนี้ ใครจะไปกินหมดกินกับข้าว กินหลังข้าว จุกพอดี <laughs> ก็เลยใส่น้ำเปล่านะคะ ไม่ได้ใส่น้ำผลไม้ <coughs> โอ้องุ่นรอบนี้ เดี๋ยวย้ายก่อน <coughs> องุ่นรอบนี้ค่อนข้างเปรี้ยวนะคะ เหมือนเขาเก็บองุ่นอ่อนๆมา ปกติองุ่นที่นี่อร่อยมาก นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่กินแล้วจะเป็นแบบเปรี้ยวๆฝาดๆ เหมาะแก่การตำ หรือไม่ก็น้ำปลาหวานนะคะ เทใส่ลงไปเลย อร่อย เอาหาลูกใหญ่ๆก่อน ลูกเล็กๆเอาไว้ <coughs> ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะทำยำกินนะคะ <laughs> อืม เปรี้ยว <laughs> โอ้ <laughs> พอแล้วนะคะ เปรี้ยวเปรี้ยว ว่าจะกินของหวานล้างปาก ไม่หวานนะคะ เปรี้ยว โอ้ยแก้วก็หนัก มือเดียวไม่อยู่ <coughs> เดี๋ยวแม่เจพาไปดูนะคะ ครัวที่ว่าซ่อม อยากจะพาไปดูจ้า นี่นะคะ ซ่อมก็คือเปิดผนังอันนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างใหม่ แล้วก็ส่วนอันนั้นก็คือที่แม่เจเคยทำอาหารตลอดนะคะ ก็คือเตาอันนั้นเพิ่งซื้อมาได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ แต่ว่าแม่ย่าบอกว่าจะเอาไปทิ้งค่ะทุกคน <laughs> ก็นี่แหละค่ะ เหลือแค่เอาฝาครอบมาปิดนะคะ แล้วก็ทาสีก็เสร็จจ้า
นั่นแหละค่ะทุกคน ช่วงนี้แม่เจก็อาจจะไม่ได้ทำอาหาร หรือถ้าทำก็อาจจะเป็นพวก อืม ตำๆยำๆนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ